สวัสดีค่ะ Good afternoon. My name is Lamia.
ผมดร.กาญจนพันธ์สุขวิชัยนะครับภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้านะครับมหาลัยเกษตรศาสตร์ครับ หุ่นยนต์คุณลำไยนะครับก็พัฒนาขึ้นมานะครับจากหุ่นยนต์เตะฟุตบอลนะครับหลักๆเลยเนี่ยเราเอาความสามารถในการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์เตะฟุตบอลเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับความสามารถในการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์คุณลำไยรวมทั้งการควบคุมตำแหน่งของแขนต่างๆนะครับเราก็ใช้ concept เดียวกันนะครับมันก็เลยพัฒนาต่อยอดมาเป็นหุ่นยนต์คุณลำไยที่สามารถช่วยเหลือคนได้นะครับหุ่นยนต์แม่บ้านนะครับจุดแข็งของเรานะครับอยู่ที่วิธีการรับข้อมูลคำสั่งของมนุษย์ผ่านทางเสียงนะครับ แล้วก็ ความสามารถอื่นๆเช่นความสามารถในการทำอาหารเช้านะครับหุ่นยนต์สามารถทำอาหารเช้าให้คนได้นะครับเราเคยไปแสดงความสามารถ อันนี้ในการแข่งขันที่ประเทศญี่ปุ่นมาแล้วจนเขาต้องบรรจุความสามารถของหุ่นยนต์เป็นอย่างหนึ่งที่ ทุกหุ่นต้องทำได้ในการแข่งขันในรอบนี้นะครับปีนี้เราทำไข่เจียวนะครับ ครับสำหรับน้องๆที่มีความสนใจการทำหุ่นยนต์นะครับเริ่มต้นเนี่ยเราเริ่มจากความ อยากนะครับหรือมีความสนุกไปกับมันก่อนนะครับส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเราสามารถมาค้นคว้าหาความรู้ได้เองนะครับเมื่อเราเข้ามาเรียนในคณะวิศวะแล้วนะครับมีรุ่นพี่นะครับหลายๆคนเนี่ยพร้อมจะถ่ายทอดนะครับความรู้ให้กับเราได้นะครับแต่อย่าลืมครับเราต้องมีความสนุกไปกับมันด้วยนะครับถึงจะทำหุ่นยนต์แล้วมีความสุขครับในการพัฒนาหุ่นยนต์ขึ้นมา1ตัวนะครับเราจำเป็นที่ต้องใช้ความรู้นะครับทั้งทางด้านวิศวะคอมพิวเตอร์วิศวะไฟฟ้ารวมทั้งวิศวะ เครื่องกลด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้วิศวะแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะไม่สามารถทำหุ่นยนต์แบบนี้ขึ้นมาทั้งตัวได้นะครับเราต้องเอาองค์ความรู้มาประกอบกันบูรณาการกันเพื่อสร้างหุ่นยนต์ขึ้นมา1ตัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อธนาโชติพิเศษสุทธิมนต์นะครับ เรียนอยู่สาขาวิศวกรรมซอฟต์แวร์และความรู้ครับ ชั้นปีที่ 3 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพุทธาพรเมาลานนท์ค่ะ เรียนอยู่สาขาไฟฟ้าชั้นปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนัทเก้าหน้าครับ เป็นวิศวะซอฟต์แวร์ปี 3 ครับ ที่มาของชื่อคุณลำไยก็ คิดว่าลำไยมันเป็นชื่อที่มีความคุ้นเคยกับคนไทยอะครับคือถ้าจะมีหุ่นยนต์ตัวไหนสักตัวหนึ่งในบ้านเนี่ยแล้วชื่อลำไยมันจะรู้สึกปลอดภัย รู้สึกแบบ น่าใช้งานประมาณนี้ครับ
คุณลำไยก็จะมีความสามารถในการรับฟังเสียงภาษาอังกฤษนะครับ เราสามารถสอนคำถามมัน คือเราต้องใส่คำตอบให้มันด้วยครับ มันก็จะรู้ว่าอะไรคือคำตอบของคำถามนั้น แล้วก็มีความสามารถในการแยกประโยคครับ คือสมมุติว่าเราใส่ประโยคนึงยาวๆไป มันจะแยกออกแล้วว่ามันต้องมีลำดับการทำงานอะไรบ้าง ในการแต่ละขั้นตอนนะครับ
Get to the living table and bring me orange juice.
การเคลื่อนไหวแล้วก็มือที่มือจับและระบบไฟฟ้านะคะ คุณลำไยก็สามารถเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างคล้ายมนุษย์ก็คือจะมีล้อแล้วล้อเป็นล้อแบบพิเศษอะค่ะคือสามารถเคลื่อนที่ในมุมนี้ได้ แล้วก็หักอย่างนี้ได้เลยค่ะไม่ต้องใช้ระยะการหักมากอะค่ะ แล้วก็เรื่องมือจับก็สามารถหยิบของได้ค่ะยกของได้ค่อนข้างหนักอยู่อะค่ะ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 2 กิโลอะค่ะ
ก็ไปคว้ารางวัลอันดับ 8 ของหุ่นยนต์รับใช้ในบ้านของโลกครับ ซึ่งการแข่งขันจัดที่ประเทศจีนเมืองเหอเฟยเป็นลีกหุ่นยนต์รวมชื่อโรโบคัพในลีกนั้นเนี่ยจริงๆไม่ได้มีแค่ลีก at Home อะจริงๆจะมีทั้งลีกหุ่นยนต์เตะบอลหุ่นยนต์ฮิวแมนอยด์ที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายมนุษย์ด้วยเช่นกันครับผม ของลำไยก็เป็นหนึ่งในนั้นคือลีก at Home คือหุ่นยนต์รับใช้ในบ้าน ก็สำหรับเรื่องการแบ่งเวลามาทำหุ่นลำไยนี้ ผมก็แบ่งช่วงที่ไม่มีเรียนนะฮะอย่างเช่นแบบช่วงเย็นๆเลิกเรียนแล้วหรือไม่ก็แบบพวกวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
สำหรับหนูก็จะแบ่งเวลาตอนช่วงเลิกเรียนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วงพักระหว่างเรียนนะคะ ที่ค่อนข้างมีเวลาว่างเกินชั่วโมงก็จะขึ้นมาช่วยทำอะค่ะ
ส่วนผมก็ เข้าแลบช่วงมาพัฒนาหุ่นช่วงเย็นๆเหมือนกันครับหลังจากเลิกเรียนแล้วก็เข้าเสาร์อาทิตย์บ้างบางครั้งครับ
ครับก็ฝากติดตามลำไยผ่านทางซูกูว่าแฟนเพจนะครับทาง Facebook ครับผมแล้วก็ ฝากเชียร์ช่วงที่ไปแข่งด้วยก็จะมีช่วงมีนาแล้วก็ช่วงกรกฎาก็จะไปแข่งที่ญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมนีครับผม